วันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการตอนกิ่งของแบล็คเบอร์รี่นะครับ ซึ่งตัวเนี้ย กิ่งมันก็มีขนาดยาวแล้วก็ได้อายุของมันแล้วนะครับ คือเราไม่อยากจะตัดทิ้งธรรมดาเราก็เลยว่าจะใช้วิธีการคือตอนกิ่งเอาเพื่อที่จะให้มันมีการขยายพันธุ์ที่มันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเลยนะครับ ว่าเราจะทำยังไงบ้างนะครับ ก็อันนี้ก็คือจะเป็นตุ้มสำหรับในการตอนที่เราได้เตรียมไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น กาบมะพร้าวนะครับ ที่มันถูกการหมักผ่านมาแล้วเกิน 3 วันนะครับ เพราะว่าถ้าเผื่อว่ามันยังไม่ถึง 3 วันเนี่ย ตัวของ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สารที่มันอยู่ในเปลือกของมันเนี่ย มันก็จะทำให้รากเนี่ยออกช้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยว่าเราจะทำยังไงนะ อันดับแรกเลยเราก็ต้องเลือกก่อนเนาะ จริงๆเราอยากได้ระยะไหนเราก็เอา นะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ สักระยะหนึ่ง อันนี้มันใกล้จะแตกตาหมดแล้วนะครับ กิ่งอันเนี้ยกำลังดีเลยที่จะเป็นสีแดงต่อสีเขียวนะครับ เป็นกิ่งกึ่งอ่อนกึ่งแก่นะครับ แต่ว่าอาจจะคว้านยากหน่อยนะครับ เนาะหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการก็คือ คว้านมันนะครับ ให้ขาดออกจากกันหรือว่าจะหักก็ได้นะครับ ถ้าหักตรงข้อต่อเนี่ย มันก็จะเหมือนกับการทำร้ายมัน แล้วก็จะทำให้มันเกิดการสร้างหน่อใหม่ขึ้นมานะครับ อันเนี้ยเราจะทำการเจาะนะครับ ตรงนี้เลยนะ อันนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันเกิดการสร้างรากใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการ คว้านนะครับ แบบนี้เนาะ เห็นไหมครับ อย่างนี้ เดี๋ยวเราต้องเอาไม้จิ้มฟันหรือว่าไม้มาทำการขัดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอา ใช้แค่นิดเดียวพอ สั้นๆนะครับ เพราะว่าเราจะขัดไม่ให้มันเชื่อมกัน เพราะว่าเวลาที่ มันเกิดการ ทำร้ายแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะสร้างตัวของ รากใหม่ขึ้นมา เพราะว่ามันเหมือนกับการโดน ทำร้ายแล้วมันก็กลัวการตาย มันเลยต้องสร้าง ขึ้นมาใหม่นะครับ วิธีการนี้เนาะ เอาขัดสัก2รูก็ได้นะครับ2กิ่ง2ก้านก็พอ นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ หุ้มไปเลย นะครับ หุ้มให้มันมิดนะ ตรงข้อมันนะครับ เนี่ยตรงข้อ ตามันนะ ตามนี้แล้วเราก็เอาเชือกมัด นะครับ มัดให้มันอยู่นะครับ แล้วก็กันไม่ให้น้ำมันเข้าด้วย ถ้าเรายิ่งมีพวก ฟอยล์ในการรัดอย่างเงี้ยก็จะดีขึ้นนะครับ รัดไปเลยนะครับ อันนี้น้ำยังมีอยู่เนี่ยเราต้องบีบน้ำออกให้เยอะกว่านี้นะ จะได้ ไม่เกิดเชื้อรา มันชื้นเกิน ถ้ามันชื้นเกินไปมันก็จะเกิดเชื้อรา รัดไปเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวมันเจ็บ แต่ว่าไม่ใช่รัดมากจน มันขาดมันตายอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวเนื้อเยื่อมันหยุดการเจริญเติบโตนะครับ เนี่ยเราก็ได้ละอันนึง นะครับ ก็ทำการตัด ถ้าเผื่อกลัวเชือกมันยาวเกินไปเราก็ ตัดเป็นช่วงๆก็ได้นะ แล้วก็อีกอัน นะครับ เป็นเหมือนตุ้มตอนธรรมดาทั่วไปนะครับทำเหมือนกันเลย นะครับแต่น้ำมันเยอะไปหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมตัดเชือก ไม่ต้องเกะกะ มัดไปเลยนะครับ จริงๆเราต้องบีบน้ำออกอีกเพราะว่า น้ำในนี้มันเยอะถ้ามันเยอะมากเนี่ยมันจะทำให้ ตุ้มตอนเกิดความชื้นแล้วก็เป็นเชื้อราได้นะครับ โอเคนะครับก็อีกประมาณสัก 2-3 สัปดาห์นะครับ เราก็จะได้อีกหนึ่งกิ่งพันธุ์ตามมาเนาะ นะครับ บิดให้มันหมาดๆนะครับตามนี้เลยเนาะ ก็ตัดเพื่อความสวยงามนะครับนี่แหละได้ละ1ตุ้มตอน ตามนี้ง่ายๆเองนะครับสามารถทำตามได้ถ้าเผื่อว่าใครต้องการที่จะขยายพันธุ์แล้วก็ไม่อยากจะสูญเสียกิ่งพันธุ์ที่มันมีลักษณะที่ยาวๆมากแล้วก็ทำแบบนี้ไปนะครับก็สามารถขยายพันธุ์ตามนี้ได้ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย